สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Chevrolet Captiva คันนี้เป็นปี สองพันเจ็ด ครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงเครื่อง สองจุดสี่ เบนซิน เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าครับ มีแอร์แบ็ก เอ บี เอส รถเดิมไม่มีชนหนัก ภายในสวย ช่วงล่างดีขับทางไกลสบาย แอร์เย็น เอกสารพร้อมโอน รถคันนี้อยู่แถวคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับสวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Everest คันนี้เป็นปี สองพันห้า ครับ เป็นเครื่อง วี แปด สี่พัน ซีซี เกียร์ออโต้ ติดแก๊สแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ลงเล่มเจ้าของระบุไว้ เดินทางไกลได้สบาย เช็คทุกระบบแล้ว แอร์เย็นเพลงเพราะ ช่วงล่างเนิบ ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนครับ อันนี้เจ้าของก็ระบุไว้เช่นกัน รถอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu Adventure คันนี้เป็นปี สองพันห้า ครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล เกียร์อัตโนมัติ เปลี่ยนสมบูรณ์ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กว่าครับ กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นนั่งสบายพร้อมใช้ สีมีริ้วรอยบ้างโดยรวมสวย ช่วงล่างดี โอนต่อภาษีให้ครับ เจ้าของระบุไว้ เล่มพร้อมโอน รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น ไอ ดี ไลน์เจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Mitsubishi Triton สอง จุดสี่ คันนี้เป็นแคปนะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมาก ขับขี่ทางไกลสบาย สีสวยบอดี้เดิม แอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในสวย ขายตัดสด ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันแปด ครับ เกียร์ออโต้ หน้าหลังเดิมๆ สีสวยบางเดิม สติกเกอร์เดิมโรงงานครบ เพจเดิมไม่แกะ สีสวยเครื่องเกียร์สมบูรณ์ ภายในสะอาด ล้อแม็กสวยๆ ขอบ สิบแปด ยางสวยดอกเต็ม เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น กว่าครับ คันนี้ใช้งาน สอง ระบบครับ เบนซินและแก๊ส แอล พี จี เพิ่งติดมาได้ปีเดียวครับ เจ้าของระบุไว้ เลขเครื่องเลขตัวถังชัดเจน ภาษีเต็มเล่มพร้อมโอน รถอยู่แถวลำลูกกาคลองสี่ปทุมธานีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารกันให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry คันนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ เป็นตัวท็อป ถ้าเป็นตัวท็อปก็น่าจะเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับ เครื่องดีเดิมๆแรงๆ พร้อมใช้งาน เกียร์อัตโนมัติ สีสัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอร์เย็นเพลงเพราะจอใช้ได้ เอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่ตัวเมืองโคราชครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ รถตู้ Toyota Commuter คันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด เกียร์ธรรมดา ป้ายฟ้าแท้ ติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดนะครับ คันนี้ สภาพสวยเดิมทั้งคัน น็อตไม่ขยับ ภายในสวยเบาะครบ สีสันพอได้ แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี เลขไมล์ สอง แสนสองหมื่นห้าพัน กว่าโลครับ ภาษีปี หกเจ็ด เล่มพร้อม ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่แถวถนนนิมิตรใหม่กรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนจะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ